สวัสดีทุกคนนะคะ มาทำมาทำเล็บตัวเองสักหน่อยค่ะ เอาเล็บเล็บมือก่อนเพราะว่ามันนี่เนี่ย ทำเล็บตัวเองสักหน่อยนะคะ ตัดเล็บตัดหนังสักหน่อยหนังหนังหนัง เงียบเนาะ <laughs> ดีๆอยู่คนเดียวเงียบปิดเงียบปิด อยู่บ้านนั่นก็เงียบเดี๋ยวเขาจะมาเอาตู้เย็นมั้ง เงียบปิดเงียบปิด ทำเล็บสักหน่อยนะ ดูแลดูแลตัวเองสักหน่อยนะคะ ทำเล็บสักหน่อยด้วยค่ะเพื่อน ทำเย็บทำเย็บอืม ตัดหนังสักหน่อย บ่บ่ได้วางทำเจ้าของเลยนะ แล้วก็จะมาตู้เย็น แล้วก็ทำเล็บไปพลางๆก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ เงียบบ่ <laughs> เงียบสนิทเลยนะ <laughs> อยู่แบบเงียบๆนะคะ ฝนก็ตก หยุดไปแล้วมั้ง ฟ้าฝน เดี๋ยวรอเขามาตู้เย็น ไปใส่น้ำยา เอ ตัดเล็บตัดเล็บ มันยาวเกินกับพอดีนะเพื่อนๆเล็บเนี่ย ยาวเกินไม่ดีหรอก ตัดให้มันสั้นๆสบายๆนะคะ แต่ก่อนนี่เล็บแข็งแข็งนะคะเพื่อนๆ อยู่ในเล็บบ่แข็ง อืม มันคือห่อนเอาๆอ่ะ มันจะว่าห่อนนี่เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อน นั่งไปนั่งมามันก็ร้อนร้อนนะคะ ตัดเล็บเจ้าของหน่อย มันยาวเกิน เราต้องทำนู่นทำนี่ไง แต่บ่ทำก็ว่าไปอย่างเนาะ แต่ก็นี่ว่ายาวได้นะ เดี๋ยวนี้มันแบบ กิกะกิกะ เดี๋ยวมันกิกะ แต่ก็นี่ท้าลงท้าเล็บได้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ท้าไง เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อน ร้อนค่ะร้อนนะคะร้อนมันร้อนนะคะ จะไปเล็บให้มันไอ้กุดๆหน่อยมันสั้นๆนะ ยาวเกินมันก็อย่างว่าแหละเนาะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเสด็จเนาะ สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้เบิ่งบรรยากาศบนถนนเนาะ <laughs> ทุกทีบรรยากาศบนสี่แยกไฟแดง <laughs> สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทำอย่างเนาะ ทำเล็บทำเล็บ มามาตกแต่งสักหน่อยเพราะว่าเราก็ดูตัวเองบ้างเนาะบ่แมนว่าโอ้โหปล่อยมัน จนเกินไปนะคะ ปล่อยจนเกินไปก็ไม่ไหวนะ เมื่อเช้านี่ก็ไปทำบุญเด้อทำบุญแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี่เจ็ดโมงเช้า ไปทำบุญนะคะ เพราะว่าเข้าพรรษาไม่ได้ไปทำนะคะ เลยทำหลังๆนี่แหละ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆนะมันเนี่ยนะเล็บนะ เล็บมันจะหนังเยอะหนังเยอะ อย่างเงี้ยเท่ไหม อ๋อซ้ำนี่ก่อนเด้อ มันอย่างน้อยเท่ไหมนั่นนะ